Do you wanna know? ทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องพันไม้นะคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์นะคะ B2S เซนต์ขัตชิดลมชั้น6ค่ะก,ก,ก็ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆนะคะแล้วก็มีหนังสือเยอะด้วยนะคะมีอุ้งวงหนังสือด้วยนะคะได้ข่าวว่าสวยมากๆเลยวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะเผื่อใครนะคะที่อยากที่จะแวะมาเที่ยวหรือว่าอยากแวะมาซื้อหนังสือนะคะก็จะได้มาเออเขาเรียกเลยนะมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันได้นะคะทุกคนยังไงก็ตามมาเลยะคะ่ะ My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love. เพราะเราเป็นนิยายแปลค่ะทุกคนก็มันก็จะมีนิยายแปลของแบบทั้งของจีนทั้งของเกาหลีแล้วก็ของญี่ปุ่นใช่ปะซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นนิยายแปลที่แบบขึ้งงน,นยยมีความอบอุ่นคือส่วนบางทีถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะมีความแบบลึกลับหน่อยแะเพราะว่าเราเป็นเสานี้ยายจีนทุกคนเป็ อันนี้ก็จะเป็นเชิงที่เราชอบมาบ่อยๆนะคะก็จะมีของทั้งแจมสายของทางห้องสมุดอะไรเงี้ยของสำหรับพิมพ์อะไรเงี้ยล่าสุดที่เราเพิ่งอ่านไปู่คือในที่รีวิวในแมสเซจเราก็คือเดือนีสุธิรักนะคะไปตามอ่านในเพจได้สนุกมากฉาก MC ดีมากชื่อเพจอะไรนะคะชื่อเพจพันไม์นะคะจะตามกันได้ค่ะ เซเปียนใช่ปะแล้วมันก็จะมีเวอร์ชันไทยแล้วเราเนี่ยมา้อเวอร์ชันเอนมาแบบแบบนี้เลยอ่านได้ประมาห้าหน้าดันยาวมากนะคะหนาด้วยอาจารย์เราหลยทุกคนอาจารย์เอกอกฤิของธรรมศาสตร์นะคะก็ทุกคนมาอุดหนุนได้นะคะ เขาจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องถ้าเราหารไปจนไทยซึ่งเราอ่า,อานตั้งแต่แบบดเด็กๆเลยเว้ยแล้วเขาก็เปลี่ยนปกแล้วคือเล่มจริงเมื่อก่อนมันหนาวันนี้แล้วก็อันนี้ก็คือแบบเล่มบางลงแล้วว่าอันนี้คือแบบสนุกมากทุกคนแล้วก็มีหลายแบบหลายตอนมากเลยแล้วก็นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ตรงนี้นะคะถ้าใครที่มาก,ก็มาซื้อแฮร์รี่พอตเตอร์ได้นะคะมี น่าจะมีคท,ทุกคนมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาดูหนังสือกันได้ที่ BTS Central c h i ล l o m ชั้น6นะคะวันนี้ปรานะบ๊ายบาย